ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถไฟฟ้า MG EP กันนะครับผม โดยที่คันนี้เนี่ยเข้ามาติดตั้งชุดโปรโมชั่น 21,900 บาท ในชุดประกอบไปด้วยลำโพงคู่หน้าแยกชิ้น คู่หลังแกนร่วมและ sub box DSP 10 นิ้ว เสียงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับ
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าไอ้เรื่องมันนั้น มันลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ลองฟังเสียง ใครก็ตามเนี่ยที่อยากได้ชุดเครื่องเสียงแบบนี้ แล้วก็งานติดตั้งแบบนี้นะครับผมสามารถทักเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio สาขาสำนักงานใหญ่ พิมพ์ @Mirage Audio แล้วก็ add มาได้เลยนะครับผม หรือจะติดต่อเข้ามาทางเบอร์ส่วนตัวของผม 0615197696 บัจโจ้ครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ